สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะม่านจะพาทุกคนมาชิมอาหารตุรกีด้วยกันอีกแล้วค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า kokoreç ค่ะทุกคน พอเอามาใส่ขนมปังก็จะเป็น Ekmek kokoreç ค่ะ หรือว่าแซนด์วิชไส้แกะค่ะ ซึ่ง ekmek นะคะก็แปลว่าขนมปังค่ะ เจ้า kokoreç เนี่ยนะคะ มันก็มีหลายประเภทเลย วันนี้นะคะมันจะเลือกอิสเมีย kokoreç ค่ะ เจ้าอิสเมีย kokoreç เนี่ยนะคะ มันก็แตกต่างจาก kokoreç ชนิดอื่นก็คือมันไม่ใส่ผักค่ะ หนึ่ง ชิ้นนะคะก็ตกอยู่ที่ราคา ห้าสิบสอง Turkish lira ค่ะ หรือว่าประมาณ สองร้อย บาทไทย แอบแพงอยู่เหมือนกันนะทุกคน ม่าน่ะสั่งเขาว่าม่าน่ะต้องการ Çok acı istiyorum ซึ่งแปลว่าฉันต้องการมันเผ็ดมากๆเลยนะ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ใส่พริกมาให้อย่างเพียบเลยนะคะ แต่ก็ไม่เผ็ดค่ะ วิธีทำเจ้า kokoreç เนี่ยนะคะ เขาก็จะเอาไส้แกะค่ะทุกคนมาพันที่ท่อนเหล็กนะคะ และหลังจากนั้นค่ะทุกคนเขาก็จะนำไปย่างค่ะ เราสามารถสั่งเขาได้นะคะว่าเราอยากได้แห้งมากหรือว่าแห้งน้อย สำหรับม่านนะคะ ม่านก็สั่งแห้งมากค่ะ เพราะว่าบางครั้งมันอาจจะมีกลิ่นที่เราไม่ค่อยเคยชิน นั่นก็คือกลิ่นของแกะค่ะ แต่ว่ามันก็พอมันแห้งแล้วมันก็อร่อยนะคะทุกคน ยิ่งใส่พริกเยอะๆ ใส่เกลืออีกหน่อย ยิ่งจิ้มแจ่วด้วยแล้วนี่แบบว่าโอ้โห หยุดโลกเลยอะทุกคน ม่านก็อยากจะฝากเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูแนะนำนะคะว่าถ้าทุกคนนะคะได้มีโอกาสมาประเทศตุรกีนะคะ ต้องลองสั่งเจ้า kokoreç นี้ทานนะคะ เราจะสั่งเป็นแซนด์วิช kokoreç ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ kokoreç เขาก็จะขายกับขนมปังนี่แหละค่ะ ปกติม่านจะสั่งมาทานที่บ้าน เพราะว่าสามารถทานจิ้มแจ่วได้ค่ะ มันก็จะได้รสชาติความเป็นไทยขึ้นมาอีกนะคะ ม่านชอบมากเลยทุกคน ตอนนี้ม่านจะพาไปดู kokoreç ที่แสนน่าทานกันตอนนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาถึงตุรกีแล้วต้องอย่าลืมสั่ง kokoreç Ekmek kokoreç หรือว่าแซนด์วิชไส้แกะนะคะ มันอร่อยดีเด็ดมากๆค่ะทุกคน บ๊ายบาย